นอนจริงๆ Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, Happy birthday. Happy birthday to you.
Happy birthday ค่ะ
รวยรวยเฮงเฮงปังปังครับพี่มดดำครับ
รับเค้กค่ะไม่มีเทียนค่ะ รับค่ะ
ความคิดอีแจ๊คค่ะ
ไม่ละกีเสียงดัง
เปิดไฟดิ
Happy birthday
เวลาที่แสนดี ช่วงนาทีที่เรานั้นได้อยู่ใกล้ๆกันเธอรู้ไหมฉันมีความสุข